นะครับ ก็ยัง อ่า มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่ ตายายก็คุยกันอยู่ อันนี้ดีกว่าเยอะ บอกได้เลยดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะแยะเลย เออ แม่น้องไส้แค่เกาะไปเพื่อหากินเฉยๆนี่แหละนะครับ เขาไม่ได้มาช่วยอะไรที่ เอ่อ ที่จริงจังหรอก เอ่อ มาผลประโยชน์เฉยๆ พอมันหมดผลประโยชน์หรือไม่มีรายได้ขึ้นมาเนี่ย มันก็ปาจากไป เอฟ ซี เออ ไม่มีอะไรจะพูดก็จากไปแค่นั้นเอง เออ คือหมดยุคของเขาอ่ะ เออ หมดยุคของเขาไปแล้ว ถ้าไม่ได้พูดถึงคนในนาเนี่ย เอฟ ซี มันจะไปพูดถึงใครล่ะ ถามหน่อยนะครับ <laughs> ฮะ ถ้าไม่พูดถึงคนในนาจะไปพูดถึงใคร พูดถึงไอ้หยกนานี่เหรอ เออ มันก็ด่าสวนเนี่ย มันไม่ได้กลัวอยู่แล้วนะ มันไม่ปล่อยให้ด่าได้ตลอดหรอก มันก็มีโอกาสด่าสวนอยู่แล้ว ก็นี่แหละ ก็แลกกันไปแลกกันมา ต่อไปต่อมา เอาไปเอามาคนก็เบื่อ เอ่อ เอฟ ซี ก็เบื่อ เบื่อคอนเทนต์แบบนี้เขาก็ต้องจากไป อ่า แยกย้ายกันไปนะ น้ำเปลี่ยนนิสัย อะไรเนี่ย กินเกินนะครับ อ่า นี่แหละ ก็เขาหามาได้เขาก็ต้องกินไปเป็นธรรมดานะครับ เออ นะ เป็นเรื่องปกตินะครับ เอ่อ ถ้ามีรายได้ในตรงนี้ได้มาง่ายๆ มันก็หากินง่ายๆนะ เออ หากินแบบสบายๆ ธรรมดาธรรมดาไป แต่ตอนนี้ก็อย่างว่าแหละนะครับ เอฟ ซี ทำยังไงไม่ได้แล้วล่ะ ก็ต้องเข้าสู่ขบวนการไปเรื่อยๆ นะ บางคนก็ฟื้นขึ้นมา อ่า เล่นงานคนอื่นนะครับ เออ ก็ว่ากันไป ไม่มีได้หยุดหย่อนหรอก เอฟ ซี นะครับ มีประเด็นตลอดแหละ เรื่องนี้นะครับ มีประเด็นไปเรื่อยๆ อ่า วันนี้รู้สึกว่า แอดไปเห็น อ่า ช่างตั้มนะครับ ด่าแม่นอกไส้บันเทิงไปเลย <laughs> เออ ก็เมื่อวานมั้ง แม่นอกไส้ไปเล่นงาน อ่า เล่นงานพอลลี่อยู่นะ เออ แต่วันนี้ช่างตั้มเขาก็เล่น เล่นแม่นอกไส้ซะบันเทิงไปเลยนะครับ บันเทิงเริงลมไปเลย เออ มันก็ชอบไปว่าไอ้เรื่องอะไรนะ ไอ้ควายเนี่ยนะครับ อ่า ได้มาจากไหนเงินทอง อันนู้นนี่นั่น อันนี้แอดขอบอกได้เลยนะเขาซื้อมาเองนะเงินเขาเองนะ แอดพูดได้เลยเงินเขาเองนะเขาซื้อมาเองนะเงินน่ะ ซื้อรถ อะไรต่ออะไรเขาก็ซื้อเอง เออ เขาไม่ได้มี เอฟ ซี มาให้นะ อ่ามันคนละอย่างกันนะ อ่าก็ไม่เหมือน ไม่เหมือนแม่ออฟ พ่อเปาน่ะไม่เหมือนกันอันนั้นน่ะ เอฟ ซี เขาซื้อให้นะควายน่ะเขาซื้อให้แต่อันเนี้ยเขาซื้อเอง อืมแอดอยู่ตรงนี้แอดรู้นะครับว่าอะไรเป็นอะไร แอดรู้ แม่นอกไส้บอกว่าหาว่ามีหลังบ้าน หาว่ามีอะไรนะ อ่า มีค่าอะไรนะค่าค่าเอาส้วมมาเหรอนู่นนี่นั่นน่ะ ไม่มีไม่เคยได้เลย ไอ้ที่ว่าหัวโคงหัวคิวส้วมน่ะแอดแอดพูดเลยเลยไม่มีอ่ะ แม่ไอ้ เอฟ ซี น่ะ เขาโอนไปให้ไอ้ เทศบาลหรืออะไรเนี่ยเจ้าของส้วมน่ะเขาโอนให้ไปเลย เออไม่ได้ผ่านใครเลยนะครับ แต่ให้พอลีเขาดูแลเฉยๆแค่นั้นเอง ไม่ได้ได้อะไรเลย แต่แม่นอกไส้บอกว่ากินหัวโคงหัวคิวมันก็พูดไปเพ้อเจ้อทำให้เขาด่าเปล่าๆ เอฟ ซี เอาจริงๆรายได้เขามีเยอะแยะมากมายแอดบอกได้เลย ที่ทางเขาก็เยอะ เออ ธุรกิจเขาก็เยอะ เขาไม่ได้ทำแต่ YouTube นะเขาทำธุรกิจอย่างอื่นอีกเยอะแยะนะครับ เอฟ ซี รายได้เขามีเยอะแยะ เออแต่แม่นอกไส้ไม่ได้รู้เรื่องเลยนะครับ ไม่ได้รู้หารู้เหวอะไรกับเขาเลย มันก็ตำหนิเขาก็ด่าเอาสินะครับมันจะเหลือซากไหมล่ะ สมควรแล้วล่ะ มันสมควรที่โดนด่าแล้ว นี่แหละเขาเรียกว่าคนมันอยู่เฉยๆไม่เป็นเลย ไปหาเรื่องหาราวนะครับหาว่าเขากินนอกกินในกินนู่นกินนี่ นะ มันกล้ามันกล้าเล่นงานไหมล่ะเออกล้า นะยันเรื่องสามเหลี่ยมทองคำมันก็กล้าไหมล่ะปัจจุบันเนี่ยเออกล้าไหม เออท้าไหม เออท้าเหย่งเหย่งไม่มีไม่มีเขายกเลิกไปแล้วนู่นนี่นั่นนะ มันก็พูดไปว่าโอ้ยสคไม่มีหรอกเขาประทับตายกเลิกไปแล้ว นะ มันก็พูดแต่อย่างเดียวน่ะ เออมันไม่ได้ดูความเป็นจริงเนี่ยเขายกเลิกอะไรเขาจะไปปักหมุดได้ยังไง เออถ้ายกเลิกตรงนั้นเขาก็ปักหมุดไม่ได้ดิถ้ามันเป็นป่านะ เออมันแหกตาดูบ้างหรือเปล่า อะ มันเล่นไม่ได้นะมันลองเล่นเรื่องซื้อขายสิเนี่ยเขา ช่างใหญ่เขาบอกเขาซื้อมา เออถ้าซื้อมาก็โดนจับเรื่องซื้อสิเขาก็บอกซื้อเนี่ย เออถ้าซื้อป่าสงวนเนี่ยโดนไหมโดน ก็มันลองเล่นดูสิลองเล่นซื้อขายดูสิลองเล่นตรงนี้ดูสิมันเล่นได้ไหมมันก็ไม่เล่นไปเล่นตอหม้อเลยนะ <laughs> มันมีประโยชน์เลยตอม่อ อะมันไม่หนักของมันไม่หนักพอ มันต้องเล่นซื้อขายสิแน่จริงอ่ะช่างใหญ่เขาก็บอกเขาซื้อมา เออ ใช่ไหมแล้วคนขายก็จะโดนติดคุกด้วยเพราะว่าขายป่าสงวนถูกไหม เออก็ไปเล่นสิ ไม่เล่นเหรอ ไม่ใจนี่นะ ใจหน่อยนะครับ เออก็กล้าหน่อยถ้าจะเล่นน่ะอย่าไปเล่นเลยเรื่องตอม่อมันไม่หนัก เออคดีไอ คือพูดง่ายๆว่ามันมันไม่หนักพอ นะ คดีไม่หนักพอ มันต้องซื้อขายเลยนะครับคดีนี้ซื้อขายไปเลยตรงๆเลยซื้อป่าสงวนนี่โดนเต็มๆนะจะบอกไว้เลย แล้วก็ ไอ้สคไม่น่าเชื่อถือก็ปลอมแปลงเอกสารไง เออก็เป็นของปลอมไงก็เล่นปลอมแปลงเอกสารอีก ทางราชการนี่โอ้โหติดคุกหัวโต เอฟ ซี <laughs> เอาดิ เออไม่เอาทางนี้แหละโอ้โหใจไม่ถึงเลยน้ำจิ้มจริงๆเลยใจอ่ะจริงๆเล่นเลย ปลอมแปลงเอกสารทางราชการเนี่ยโอ้โหอันนี้หนักเลยนะบอกตรงแล้วซื้อขายป่าสงวนเนี่ยหนักไหมหนัก เออช่างใหญ่เขาพูดตรงๆเลยเขาบอกเขาซื้อมา โอเคไหม เออเล่นเขาสิ ไม่เล่นนี่ปัจจุบันนี้ไม่กล้าเลย เอฟ ซี นะ เออ ไปเล่นเรื่องตอมงตอม่อไปนู่นนะครับ แหม ไอเราพูด ปากถึงหูแล้วมันก็ไม่สนใจไม่เชื่อป่านนี้มันก็ไม่เชื่อนะ เออมันก็ไม่เชื่ออะไรเฉยๆ เห็นไหมแต่ดูทางนู้นเป็นไง ซื้อขายเป็นไงทางนู้นอ่ะ เออไม่กล้าพูดสักแอะเลยเรื่องซื้อขายเงียบกริบ แผ่นดินไม่ไหวนะครับแม่น้อยเดนมาร์กนะครับที่นี่ไม่มีไหวเลยเงียบกริบเลยนะ <laughs> เออ เงียบกริบนะครับที่นี่ไม่มีไหวแรงๆสิ้นเลยไหว อ่าแถวแถวใกล้ๆนี่แหละนะครับ เออนะครับใจไม่ถึงในพวกนี้นะครับ เออ กล้าๆหน่อยกล้าพูดหน่อยนะครับ เออช่างใหญ่เขายังพูดเลยเขาบอกเขาซื้อมาเขาไม่ได้โกหกเลยบอกตรงๆนี่แหละ เออเล่นเขาสิ เออทางนู้นนี่บิดเบือนจังเลยไม่กล้าพูด เออคนที่ไหน เอฟ ซี เขามีที่แค่นั้นจะไปให้คนอื่นได้ยังไง <laughs> ที่เขาแบ่งกัน กับ ครอบครัวแบ่งกันคนละห้าหกไร่อะ เออแล้วอยู่ๆจะไปให้คนอื่นได้ยังไงถามหน่อย เอฟ ซี เหตุและผลมันฟังแล้วไม่ขึ้นนะ เอฟ ซี เออ อยู่กรุงเทพแผ่นดินไหวเหมือนกัน เรานั่งอยู่บ้าน มันหมุนว่ามัน เป็นอะไรใช่ไหม ไม่เคยเจอใช่ไหมโอ้นะครับผม นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ มันก็จะเอาแต่แต่ว่ามันถูกตลอดเออ แต่วิธีการสู้มันผิดไง แต่ปากก็บอกว่าถูก แต่คนกระทำน่ะเขาเคยปรึกษาไหม อ่า เขาเคยปรึกษาไหมว่าเอ้ยฉันจะทำตรงนี้ถูกไหมผิดหรือเปล่าเนี่ยทำเนี่ยถูกไหมผิดไหม เออลองไปปรึกษาดิ แต่พอเรื่องเกิดขึ้นมาเนี่ยไปหาปรึกษามีแต่เรื่องเสียเงินนะถ้าคุณไปปรึกษาตอนที่มันผิดไปแล้ว เอฟ ซี พอมันปิดไปแล้วเนี่ยผิดไปแล้วเนี่ยคุณไปปรึกษา ผู้รู้เนี่ยเขาก็เรียกเงินเอา คิดเงินสิจะเหลือหรอหวานกรอบไง เออเพราะมันพลาดไปแล้วไงแต่ตอนที่กำลังจะซื้อเนี่ย หรือกำลังจะดำเนินการเนี่ย อ่าปรึกษาเลย นะรู้เรื่องกว่าเยอะ <laughs> ปรึกษาผู้รู้เลย เออใช่ไหม มันจะได้จบไงแต่นี่เสร็จไปแล้วผ่านไปแล้วสำเร็จแล้ว ความผิดมันสำเร็จแล้วดันไปปรึกษานะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์สิเพราะมันผิดไปแล้วนะเออ แล้วก็ยังจะไปพูดบอกว่า อะไรอะ ว่า อ่าไม่ได้เจตนานะครับขาดเจตนา อ่า อย่างนั้น ไอ้คนจีนสีเทามันก็ขาดเจตนาสิ เอฟ ซี นะ <laughs> ที่มันเข้ามาปลูกทุเรียนมันก็คงขาดเจตนาแหละ เอฟ ซี อ่าทางนี้ก็ปลูกทุเรียนไหมฮะ เออมันก็มาปลูกป่าเหมือนกันคนจีนเห็นไหม เออปลูกเป็นพันไร่ด้วยนะมันปลูกไม่น้อยด้วยนะ เอฟ ซี นะปลูกไม่น้อยนะปลูกเป็นพันไร่ เออก็เป็นเหมือนกันที่ของชาวบ้านแบบเดียวเลยแบบเดียวกันเป๊ะๆเลย เออ เหมือนกันเป๊ะๆเลย ปลูก ปลูกทุเรียนปลูกอะไรของเขาเน่ะการเกษตรเนี่ยเขามาปลูกกันเต็มเลยเห็นไหม เออตอนนี้นะ เรียบร้อยเลยนะครับจบ เออ เห็นไหม เหมือนกันเลยคล้ายๆกันเลย เออเขามี เขาได้สิทธิ์อยู่ก่อนแล้ว มันก็แบบเดียวกันเลยเขาก็ได้สิทธิ์อยู่ก่อนแล้ว เออแล้วมาทำ เออ แต่ว่าสู้ในทางที่ขาดเจตนาถามว่าคนจีนก็สู้แบบนี้ไหมเขาคงไม่สู้หรอก ขาดเจตนา <laughs> เออ นะ ถามว่ามันพูดแบบนี้ไหมคนจีนมันไม่พูดเลยมันรู้ไปพูดไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกมันจะไปขาดขี้หมาอะไรล่ะมึงตั้งใจมาเลยล่ะ เออมันจะไปขาดตรงไหนตั้งใจเลยเขาเรียกว่ามีเจตนาโดยแท้จริง เออ ตั้งใจเข้ามาเลย present อยู่หลายวันจัด เออ ถ้าเราเดินก้าวเข้าไปเนี่ย เรารู้ว่ามันเอ้ยมันเป็นสถานที่สงวนนี่ อ่า เป็นที่เขาห้ามเข้านี่อย่างเงี้ย เราเข้าไปเรารีบออกมาเลย แล้วโดนจับได้บอกว่า อ่า นี่นะคุณเข้าไปได้ไงที่ห่วงห้ามตรงนี้มันผิดกฎหมายนะ อ๋อไม่รู้ไม่ได้เจตนาขาดเจตนาที่จะเข้าไป คิดว่ามันไม่ผิด ไอ้งี้ยังเข้ายังเรายังเข้าใจได้เพราะอะไร เพราะมันเข้าไปแป๊บแล้วก็ออกมาเลยไง เออเดินเข้าไปแล้วหลงเข้าไปแล้วก็รีบออกมาเลย นั่นแหละเขาเรียกว่าขาดเจตนา ไม่ใช่สองสามวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือน แล้วก็บอกขาดเจตนา มันทำอยู่นานเกินไปแล้วขาดเจตนาเนี่ย เออ มันไม่ใช่นะ เอฟ ซี แล้วแอดกล้าบอกเลยเลยว่าที่ที่นี่นะไม่มีใครเขาให้ที่กันง่ายๆหรอก เอฟ ซี แอดไม่เคยเห็นใครให้ที่กันง่ายๆเลย มันไม่มีหรอก เออ ไม่มีการที่จะให้ให้ที่กันง่ายๆหรอก เพราะว่าที่แต่ละคนเนี่ย เข้าไปให้ลูกเขาไม่ดีก็เดี๋ยวให้หลานเขาทำไม่ดีพอเหรอถ้าเขาไม่ทำก็ต้องให้ลูกหลานสิลูกหลานเขาก็ไม่มีที่ทำกิน ถูกไหมเออ เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางนะครับ บอกว่าง่ายๆว่าไม่มีทางที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนมือไปได้ เพราะว่าคุณไม่มีสิทธิ์ได้แบบนั้นอยู่แล้ว เพราะอะไร คุณไม่ใช่คนจนหนึ่งละแน่ๆเลย คุณไม่ใช่คนจนแน่ๆเออนะคุณไม่ใช่มีรายได้แค่ปีละสามหมื่นซะที่ไหนนะ เอฟ ซี อ่ารายได้ขับรถคันโตนะครับ มีบ้านหลายหลังนะมีที่หลายแปลงอย่างเงี้ย เอฟ ซี ว่าเขาเป็นคนจนไหมน่าสงสารไหมน่าดีโตนไหม <laughs> เออน่าไหมไม่น่านะครับ เอฟ ซี ถ้าเราจะสงสารก็ต้องคนนั้นไม่มีที่จริงๆนะครับ เออเขาอาจจะก็เป็นไปได้ที่เขาจะอารมณ์อร่วย แต่ว่า อ่าชาวไร่ชาวนาเนี่ยเขาไม่มีการทำแบบนี้หรอก เอฟ ซี เอาจริงๆไม่มีการเข้าไปขอทำกับคนนู้นคนนี้ก็ไม่มีอ่ะมีแต่เขารับจ้างเอาถ้าไม่มีที่ก็รับจ้างเอา รับจ้างไอ้ถอนมันมั่งรับจ้างกรีดยางมั่งนะรับจ้างทำนู่นทำนี่แต่เขาไม่ไปทำที่แบ่งกันอย่างเงี้ยไม่ใช่ อันนี้มันเป็นความสามารถเฉพาะพวกนายทุนเท่านั้นที่จะทำแบบนี้ได้เออเป็นเฉพาะนายทุนเท่านั้นนายทุนก็จะทำแบบนี้ใช่ครับผมนะครับใช่แอดยังไม่ได้ไปแก้เลยนะครับปล่อยไปก่อนเออนี่แหละ เอฟ ซี